สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้ค่ะเป็นคิวของวิชาสังคมศึกษานั่นเองค่ะ และเรื่องที่ครูโบจะนำมาสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวและใกล้ตัวเด็กๆมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสินค้าและบริการในครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่าสินค้าและบริการเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความหมายว่าอย่างไร ถ้าเด็กๆไม่รู้ไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายคำแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่าสินค้านั่นเองค่ะ สินค้าค่ะคือสิ่งของที่เราเนี่ยซื้อขายกันนะคะ โดยมีเงินเป็นสื่อกลางค่ะในการแลกเปลี่ยน เราสามารถจับต้องได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนี่ค่ะ รูปแรกเป็นรูปของพัดลม รูปต่อไปค่ะเป็นรูปของอาหาร รูปต่อไปค่ะเป็นรูปของเสื้อผ้า รูปต่อไปค่ะเป็นรูปของถ้วย มีอะไรอีกคะ มีจานแล้วก็มีแก้วเนาะ รูปต่อไปค่ะเป็นรูปของยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันค่ะ และรูปสุดท้ายเป็นรูปของรองเท้านั่นเองค่ะรูปทั้งหมดที่ครูโบนำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นรูปของสินค้าค่ะที่เราทำไมคะ เอาเงินของเราไปให้พ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้สินค้าอันนี้กลับมาเอามาใช้ภายในครอบครัวของเราเนาะ ก็สามารถจับต้องได้เอากลับบ้านได้นั่นเองค่ะ แต่คำว่าบริการค่ะจะแตกต่างกับคำว่าสินค้านะคะ บริการคือการอำนวยความสะดวกค่ะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายทำให้เกิดความพึงพอใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น รูปแรกค่ะเป็นรูปของคุณลุงที่กำลังซ่อมรองเท้าอยู่นะคะ เป็นร้านซ่อมรองเท้านั่นเองค่ะเมื่อรองเท้าเราพังมากๆ เราไม่สามารถซ่อมเองได้ เราก็ไปใช้บริการร้านซ่อมรองเท้าใช่ไหมคะ และถ้าร้านซ่อมรองเท้าเนี่ยเขาซ่อมให้เราได้ดีมากเลย เนียนกริบเหมือนที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ ก็แสดงว่าร้านเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ เราไม่ต้องซ่อมเองนะ ถ้าเขาซ่อมดีอีกต่างหากเนี่ยก็เป็นการทำให้เราเนี่ยเกิดความพึงพอใจนั่นเองค่ะ แต่เราเอาคุณลุงร้านซ่อมรองเท้ากลับบ้านได้ไหมคะ เอากลับไม่ได้นะคะ รูปต่อไปค่ะเป็นรูปของร้านตัดผมนั่นเองค่ะ เด็กๆเข้าร้านตัดผมกันบ่อยใช่ไหมคะ ตอนที่เปิดเทอมเนาะเด็กนักเรียนชายจะเข้าบ่อยมากเลยเนาะคะ เพราะว่าต้องไปตัดผมใช่ไหมล่ะคะเราไม่สามารถตัดผมเองได้ค่ะ เราต้องไปใช้บริการร้านตัดผมนะคะ ให้เขาเนี่ยตัดผมให้เรา ถ้าเขา ตัดออกมาได้ดี บริการเราดีมากก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความพึงพอใจแล้วก็สะดวกสบายด้วยใช่ไหมคะ เราไม่ต้องตัดเอง แต่เราเอาคุณลุงช่างตัดผมกลับบ้านได้ไหมคะเอากลับไม่ได้ ต่อไปค่ะเป็นรูปของคุณหมอค่ะกำลังรักษาเด็กน้อยๆอยู่เลย ก็เป็นการเข้ารับการรักษาพยาบาลค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเข้ารับบริการอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายปวดท้องนะคะ เราก็ต้องไปใช้บริการคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยรักษาพยาบาลให้เรา เราไม่สามารถรักษาตัวเองได้นะคะ ก็เท่ากับว่าคุณหมอคุณพยาบาลค่ะเขาทำไมคะอำนวยความสะดวกให้เรา และถ้าคุณหมอคุณพยาบาลรักษาเราจนหายดีแล้วก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเกิดความพึงพอใจในการรักษาของคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาล แต่เราไม่สามารถเอาคุณหมอและคุณพยาบาลใส่กระเป๋าหิ้วกลับบ้านได้นะคะ เด็กๆรูปสุดท้ายค่ะ เป็นรูปรถประจำทางนั่นเองค่ะอำนวยความสะดวกเราเวลาเราจะเดินทางไปตลาด หรือเราจะเดินทางไปในตัวเมือง หรือว่าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือสถานที่ต่างๆนะคะ เราก็ไม่ต้องเดินไปหรือว่าไม่ต้องขับรถไปเองเนาะเรานั่งรถประจำทางไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นการบริการที่อำนวยความสะดวกสบายให้เรานะคะ และถ้า รถประจำทางค่ะ ขับรถโดยสุภาพพาเราไปส่งที่จุดหมายอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการบริการที่สร้างความพึงพอใจให้กับเรานั่นเองค่ะ แต่ เราก็ไม่สามารถเอารถประจำทางกลับบ้านได้นะคะเพราะว่าทำไมคะ บริการคือการอำนวยความสะดวกให้เราเนาะแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้เรา แต่ว่าเราไม่สามารถจับต้องได้นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะ ที่บ้านของเด็กๆค่ะ มีสินค้าและบริการอะไรบ้างที่ใช้กันในครอบครัว แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าเขาผลิตมาจากอะไร อย่างบ้านครูโบค่ะ มีโต๊ะไม้ตัวใหญ่เลย ครูโบรู้ว่าเขาผลิตโต๊ะไม้มาจากหนึ่งเลย คือทรัพยากรธรรมชาตินั่นก็คือต้นไม้ค่ะเขาเอาต้นไม้มา และยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นค้อนตะปูเลื่อยนะคะ ก็ เป็นส่วนหนึ่งเป็นวัสดุอุปกรณ์ ส่วนหนึ่งที่นำมาผลิตโต๊ะไม้ให้ครูโบนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะทราบไหมเอ่ยว่า สินค้าและบริการที่อยู่ในบ้านของเด็กๆที่ใช้ในครอบครัวเนี่ยผลิตมาจากอะไร อ้าวเด็กๆคะเดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจให้ค่ะ แต่ว่าครูโบเนี่ยยกตัวอย่างสินค้ามา บางชนิดนะคะว่าเขาเนี่ยผลิตมาจากอะไรแต่เราจะต้องมาช่วยกันคิดนะคะว่าสินค้าที่ครูโบนำมาเนี่ยเขาผลิตมาจากอะไรกิจกรรมค่ะใช้อะไรผลิต เดี๋ยวเด็กๆอ่านโจทย์ไปพร้อมๆครูโบเลยนะคะ ให้นักเรียนค่ะ อ่านคำที่ครูกำหนดให้เกี่ยวกับสินค้า แล้วจำแนกลงในตารางให้สัมพันธ์กับทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตค่ะ มีอยู่ทั้งหมดกี่คำ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีอยู่ทั้งหมด 11 คำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปจำแนกค่ะ เรามาช่วยกันอ่านคำที่ครูโบยกตัวอย่างมากันก่อนนะคะเริ่มที่คำแรกค่ะ เด็กๆออกเสียงตามครูโบเลยนะคะคำที่1ค่ะ คือคำว่า เยื่อไม้ เยื่อไม้คำที่2แป้ง แป้งคำที่3ข้าว ข้าวคำที่4หมู หมูคำที่5พลาสติก พลาสติก คำที่6ใยสังเคราะห์ใยสังเคราะห์คำที่7ผลไม้ ผลไม้คำที่8กะทิ กะทิ คำที่9น้ำตาล น้ำตาลคำที่10ผัก ผัก และคำที่11เครื่องแกง เครื่องแกง เมื่อเด็กๆออกเสียงอ่านออกเสียงคำที่ครูโบกำหนดมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าค่ะว่าชนิดของสินค้าที่ครูโบให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง ดูซิว่าในบ้านของเด็กๆเนี่ยมีสินค้าที่ครูโบยกตัวอย่างมาด้วยหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าสินค้าแต่ละชนิดที่ครูโบนำมาเนี่ยเขาผลิตมาจากอะไรคำแรกค่ะคำว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้าคำที่สองค่ะน้ำผลไม้ น้ำผลไม้คำที่สามค่ะขนมบัวลอย ขนมบัวลอยคำที่สี่ค่ะขวดน้ำ ขวดน้ำคำที่ห้าค่ะกระดาษ กระดาษคำที่7คำสุดท้ายค่ะข้าวราดแกง ข้าวราดแกงเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยเขาผลิตมาจากอะไรเนาะไปเริ่มกันที่เสื้อผ้ากันก่อนเลยค่ะเด็กๆคิดว่าเสื้อผ้าเนี่ยเขาทำมาจากอะไรคะเสื้อผ้าที่เราสวมใส่กันอยู่ เก่งมากค่ะคือผลิตมาจากใยสังเคราะห์นั่นเองเก่งมากเลยส่วนข้อที่2ค่ะน้ำผลไม้ผลิตมาจากอะไรคะ เอ้าเขาก็บอกอยู่ใช่ไหมคะว่าเป็นน้ำผลไม้ก็ต้องผลิตมาจากผลไม้นั่นเองค่ะเก่งมากเลยขนมค่ะต่อไปเป็นขนมบัวลอยเด็กๆคิดว่าเขาผลิตมาจากอะไรคะ ข้อนี้ครูโบใบ้ให้ค่ะว่า สิ่งที่นำมาผลิตสินค้านี้มีทั้งหมด3อย่างด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแป้งค่ะกะทิค่ะ ขออภัยค่ะกะทิค่ะแล้วก็น้ำตาลนั่นเองค่ะยอดเยี่ยมมากต่อไปค่ะเป็นสินค้าที่ เราพบเจอและใช้บ่อยมากนั่นก็คือขวดน้ำค่ะ ผลิตมาจากพลาสติกนั่นเองค่ะต่อไปกระดาษค่ะ กระดาษ ผลิตมาจากอะไรคะ ครูโบใบ้ให้ค่ะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือเยื่อไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย ข้าวราดแกงค่ะ ข้าวราดแกงผลิตมาจากอะไร เก่งมากค่ะ เด็กๆมีข้าวเนาะ มีหมู มีเครื่องแกงต่างๆ แล้วก็มีผักต่างๆนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าอันเนี้ยสิ่งที่เรานำมาผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ที่เราเรียนกันไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ในคลิปที่แล้วที่เป็นวิชาสังคมค่ะ เก่งมากค่ะ เขาเรียกว่า ปัจจัยนะคะ ปัจจัยในการผลิตนั่นเองค่ะเด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าปัจจัยการผลิตมีกี่ข้อ มีทั้งหมด 4 ข้อเนาะ มี 1 คืออะไรคะ ทุน 2 คือที่ดิน 3 คือแรงงาน และ 4 คือเจ้าของกิจการนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทรัพยากรเนี่ยค่ะที่ใช้ผลิตนะคะ มันมีอะไรบ้างหรือว่ามีกี่ประเภทนะคะ ซึ่งสินค้าค่ะที่เราใช้ในการในชีวิตประจำวันนะคะ ผลิตขึ้นจากทรัพยากรหลายชนิดค่ะ แต่หลักๆเนี่ยมีอยู่ 2 ชนิดนะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติ และ 2 ค่ะ คือทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งสินค้าแต่ละชนิดนะคะ มีกระบวนการการผลิตที่แตกต่างกัน โดยการนำปัจจัยการผลิตให้เกิดเป็นสินค้าที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ถือเป็นปัจจัยในข้อที่ 1 ค่ะ นั่นก็คืออยู่ในหัวข้อของทุน สถานที่ผลิตค่ะ อยู่ในปัจจัยข้อที่ 2 ก็คือที่ดิน และคนที่ผลิตสินค้าค่ะ อยู่ในปัจจัยข้อที่ 3 ก็คือแรงงาน และ 4 เจ้าของสินค้าค่ะ ก็จะอยู่ในปัจจัยข้อสุดท้ายก็คือเจ้าของกิจการนั่นเองค่ะ ครูโบยกตัวอย่างนมกล่องมาจากไหน นมกล่องที่เราใช้ ที่เด็กๆดื่มกันในทุกๆวันค่ะ มาจากไหนก็คือ 1 ค่ะ คนเลี้ยงวัว เมื่อคนเลี้ยงวัวเลี้ยงจนวัวอ้วนแล้วเขาก็รีดนมออกมาใช่ไหมคะ ไปข้อที่ 2 ค่ะ คือได้นมดิบออกมาแล้วนำส่งโรงงาน เมื่อนำส่งโรงงานแล้วค่ะ โรงงานก็จะทำกระบวนการต่างๆ ผ่านกรรมวิธีต่างๆ ไปสู่ข้อที่ 3 คือผลิตออกมาเป็นสินค้า และเมื่อผลิตออกมาเป็นสินค้าเสร็จแล้วโรงงานก็จะไปยังข้อที่ 4 ค่ะ คือจัดส่งไปยังร้านค้า ให้ร้านค้าเนี่ยขายนมนะคะ แล้วก็ไปถึงข้อที่ 5 ค่ะ ถึงมือของเราคือเราซื้อมาบริโภคนั่นเองค่ะ โดยนมนี้นะคะ มีปัจจัยในการผลิตคือ 1. นมวัวเครื่องจักรค่ะ ก็จะอยู่ในหัวข้อของทุน เมื่อเรามีทุนแล้วเราก็ต้องไปที่โรงงานที่ผลิตนมค่ะ ก็จะเป็นที่ดิน เมื่อเรามีทุนมีที่ดิน แต่เรายังขาดแรงงานก็คือคนงานผลิตนมกล่องนั่นเองค่ะ มีทั้ง 3 ข้อแล้วแต่ถ้าไม่มีนายจ้างหรือไม่มีเจ้าของของผู้ประกอบการนะคะ เราก็จะไม่สามารถทำได้ค่ะ งั้นข้อสุดท้ายค่ะก็คือเจ้าของโรงงานหรือว่าผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างสินค้าค่ะ เป็นอาหารจานนี้ มีอะไรบ้างคะเด็กๆเดาว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นข้าวผัดหรือผัดกระเพราที่เด็กๆชอบทานกันนะคะ ปัจจัยในการผลิตข้าวค่ะ ผลิตข้าว1จานในนี้เนาะในเรื่องของทุนก็จะมีอะไรบ้างคะ มีข้าวที่เราเห็นมีแตงกวา มีผักชี มีเครื่องปรุงซอสปรุงรสต่างๆ แล้วก็ เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ ส่วนที่ดินค่ะ ที่ดินในที่นี้อาจจะหมายถึงห้องครัวหรือสถานที่ตั้งร้านขายข้าวนะคะ ต่อไปแรงงานค่ะก็คือแม่ครัวหรือว่าพนักงานเสิร์ฟนะคะ ส่วนสุดท้ายผู้ประกอบการค่ะก็เป็นเจ้าของร้านนั่นเอง ในกรณีนี้เจ้าของร้านกับแรงงานอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นสินค้าคือไม้กวาดนั่นเองค่ะ ไม้กวาดถ้าเราจะทำไม้กวาดเราจะต้องมีทุนอะไรบ้าง 1. ตะปู มีค้อน มีไม้ มีเชือก มีดอกหญ้านะคะ และเมื่อเรามีทุนเราก็ต้องมีที่ดินนั่นก็คือสถานที่ที่ผลิตค่ะ เรามีทุนมีที่ดินเราก็ต้องมีแรงงานก็คือคนงานคนที่ ทำไม้กวาดขึ้นมานะคะ และสุดท้ายค่ะคือจะต้องมีผู้ประกอบการค่ะ นั่นก็คือเจ้าของสินค้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นรูปของกระถางต้นไม้ เราจะทำกระถางต้นไม้เราจะต้องมีดิน เครื่องนวดดิน แล้วก็เครื่องแกะสลักนะคะ นั่นถือว่าเป็นทุน ต่อมาค่ะเป็นสถานที่ที่ผลิต หรือเป็นโรงงานที่ผลิตนะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ดินนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นคนออกแบบคนงานนะคะ จะอยู่ในแรงงานค่ะ และเจ้าของสินค้าค่ะ คือผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นตัวอย่าง บริการที่ใช้ในครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นบริการร้านซ่อมรองเท้าเนาะจะต้องมีอะไรคะทุนก็จะมีค้อนมีกรรไกรมีกาวมีอุปกรณ์ อื่นๆที่เอาไว้ใช้ซ่อมนะคะ ที่ดินก็คือสถานที่ตั้งร้าน แรงงานก็คือช่างซ่อมรองเท้า และผู้ประกอบการก็คือเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นตัวอย่างบริการอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือร้านตัดผมนั่นเองค่ะ ทุนคืออะไรกรรไกรผ้าคลุมเก้าอี้หวี แบตเตอรี่ต่างๆนะคะ กระจกอะไรอย่างนี้ค่ะ ถือว่าเป็นทุน ต่อมาค่ะที่ดินก็คือสถานที่ตั้งร้าน แรงงานก็คือช่างตัดผม ผู้ประกอบการคือเจ้าของร้าน และแรงงานกับผู้ประกอบการอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นการเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ทุนก็คืออะไรเครื่องมือในการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาประหลอดวัดไข้สำลีเข็มฉีดยาต่างๆนะคะ ที่ดินก็คือที่ตั้งโรงพยาบาล แรงงานก็คือคุณหมอคุณพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลค่ะ ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของโรงพยาบาลนั่นเองค่ะอ่ะเด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าสินค้าและบริการเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับเราบ้าง สินค้าและบริการค่ะครูโบนะคิดว่ามีความสำคัญกับเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่าสินค้าค่ะ ความสำคัญของเขาคืออะไร ก็ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆเนาะ แก้วน้ำจานชามขวดโต๊ะเก้าอี้ พัดลมทีวีนะคะ ก็ทำไมคะเขาก็จะเอาไว้ให้เราเนี่ยได้ใช้อุปโภคได้บริโภคนะคะ ก็คือเป็นปัจจัยหลักๆในการดำรงชีวิตของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นยกอย่างเช่นอาหารเนาะเราก็ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นยาเมื่อเราป่วยเราไม่กินยาเราก็จะไม่หายหรือว่าถ้าเราร้อนๆเราขาดพัดลมไปเนี่ยเราก็จะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วสินค้าเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของเรานะคะอ่ะและส่วนความสำคัญของบริการค่ะครูโบก็คิดว่ามีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าการบริการต่างๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ เราเนี่ยไม่ต้องทำเองยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไม่มีร้านตัดผม เราต้องตัดผมเองก็จะลำบากใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีคุณหมอคุณไม่มีคุณพยาบาล เมื่อเราป่วยเราก็ไม่มี ที่รักษาเนาะหรือเราต้องรักษาเอง เพราะฉะนั้นค่ะบริการคือถือว่า เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เรามากๆ เพราะฉะนั้นสินค้าและบริการค่ะ มีความสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะในชีวิต แต่ว่า สินค้าและบริการค่ะต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเสื้อผ้าหมอนเก้าอี้ หรือจะเป็นบริการในเรื่องของร้านซ่อมรองเท้าหรือโรงพยาบาลหรืออะไรต่างๆค่ะ เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วแล้วมันสามารถหมดไปได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด แล้วก็คุ้มค่าแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาให้สามารถใช้ได้ยาวนานหรือว่าให้นานมากที่สุดนั่นเองนะคะเอาละค่ะเด็กๆคะสำหรับเรื่องของสินค้าและบริการในครอบครัวที่ครูโบนำมาสอนให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็จบแล้วค่ะเป็นยังไงคะครูโบบอกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยง่ายมากแล้วก็อยู่รอบตัวเราแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะครูโบขอมอบหมายงานให้เด็กๆ1ชิ้นค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆค่ะ ร่วมกันนะคะ ให้เด็กช่วยกันให้ช่วยกันกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆก็ได้นะคะ วิเคราะห์ทรัพยากรในการผลิตสินค้าที่ครูโบกำหนดมาให้นะคะ ให้ถูกต้องครูโบกำหนดมาให้ 2 ชิ้นค่ะ นั่นก็คือโต๊ะเห็นไหมคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้เนาะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งทานข้าวนะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะช่วยคุณให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยหรือว่าจะให้คุณพี่มาช่วยก็ได้เนาะช่วยกันวิเคราะห์ว่าในการผลิตสินค้าเนี้ยใช้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทุนที่ดินหรือว่าแรงงานหรือว่าผู้ประกอบการนะคะ ช่วยๆกันเนาะ เอาละค่ะเด็กๆคะทำเสร็จ ให้เด็กๆเนี่ยทำลงในสมุดวิชาสังคมเลยนะคะทำเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายรูปมาให้ครูโบนะคะครูโบเนี่ยรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ และเดี๋ยวเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ